ที่นี่นะครับถ้าใครไม่ได้เตรียมแม่กุญแจมาเขาก็จะมีนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาแขวนดีไหม ตั้งไปไหนหมด สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมกับ Chappy นะครับวันนี้วันที่สองตอนนี้เราก็อยู่ที่โซลทาวเวอร์นั่นเองนู่น ข้างบนนะครับคือโซลทาวเวอร์เนี่ยก็เป็นที่ที่เขาจะมา คล้องกุญแจกันนั่นเองนะครับที่เราเห็นกันเยอะๆเลยข้างบนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างหนาวนะก็มีผู้คนมากมายจะมาเป็นแบบ เป็นคู่รักเป็น ต่างๆนานานะครับอ่ะเราไปดูว่ามีอะไรบ้างมีตู้ไปรษณีย์นะครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน gift shop นะครับก็จะมีร้าน gift shop มีที่แขวนกุญแจ เยอะแยะมากมายมีร้านอาหารข้างบน รวมไปถึง ของ ที่ระลึกนะครับมีที่ปั๊มเหรียญนี่ก็เป็นตู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะหยอดเหรียญไปแล้วมันจะได้ลูกอันนี้ออกมาแล้วเราก็เอามาทุบตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่รู้เว้ย ว่ามันคืออะไรเว้ยอ่ะเราพาไปดูข้างบนกันนะครับก็ข้างบนนี้หนาวมาก อ๋อนี่ไงเขามีเขามีแม่กุญแจขายนะอยู่ที่นี่ หมื่น ที่นี่นะครับถ้าใครไม่ได้เตรียมแม่กุญแจมาเขาก็จะมีนะครับ ก็หนึ่งหมื่นวอนก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับถ้าเป็น กุญแจ อันเล็กแต่ไม่รู้เขามีปากกาหรือเปล่า เราลองดูหนึ่งหมื่นวอนนะ วอนสองร้อย สีเลือกไว้ตรงนี้นะครับผม อ่านตั้งก่อน ตั้งไปไหนหมด เขาก็จะได้ โอเคเดี๋ยวเรามา ก็หนึ่งหมื่นวอนนะครับ สีอะไรดีนี่มีให้เลือกมากมายแล้วก็ใส่แบงค์เข้าไป ตรงไหนก่อนใส่แบงค์ อ่ะใส่ไปแล้วหนึ่งพันวอน อ่า เอาสีนี้แล้วกันเออมันก็จะมานะครับ อืม เออชุบลงมาแล้วโอเค อ่ะเปิด ได้แล้วนะครับผมอ่ะเราก็มาแกะกล่อง กุญแจนี้เป็นกุญแจแบบไม่มีลูกนะครับ นี่ก็คือปึ๊บสองร้อยกว่าบาทเขาก็จะมีอันนี้ให้เลย นะครับผม นะเราก็จะมาเขียนกัน นี่นะครับผมก็ได้แล้วนะ กุญแจ คือ เปิดแล้วล็อกคือมันน่าจะ ล็อกแล้วล็อกเลยนะครับไม่มีลูกกุญแจนะ นี่นะครับเราก็มาเขียน ชื่อดีกว่า นี่นะครับ โซนี่เขียนว่าโซทาวเวอร์ แต่มันหนาวเว้ย เขียนเลย นี่นะครับ พี่ก็มาเขียนให้ ทีมงาน MyMateNate Team นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปคล้องกันเลยวู้เดี๋ยวเราก็จะไปคล้อง ก็จะไปคล้องกุญแจกันนะครับผม แต่กุญแจนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ต้องมีลูกคือเราไม่ต้องปาลูกลงไปนะ ให้เป็นขยะนะครับผม อ่ะ เราไปคล้องกันดีกว่า
Dans les yeux, ça fait un peu mal, mais c'est magnifique.
ตัว sorry ไม่ชนไปทั่ว หนาว
No, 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 blue one.
มา เรามาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ MyMateNate Team เรียบร้อย นี่ ล็อกแล้วไม่ออกเลยนะครับผม ขอให้ครอบครัว MyMateNate นะครับ มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ที่โซลทาวเวอร์นะครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ต้องมา อืม